โอ้โหฉ่ำมากพี่อาสวยมาก สวยสวยมากเลย
อันนี้เป็นชวารอสกี้ทั้งอันนะคะ มูลค่าก็คือ นะก็เกือบหกหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
หลักอะไรแม่หลักเลย
ชุดวันนี้ แค่บอกว่าไซส์เท่าไหร่ เอวเท่าไหร่ อกเท่าไหร่พี่เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่เตรียมมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าทำผมก็บอกพี่กิตว่าพี่กิตมาแต่งหน้าให้หนูหน่อย ผมหนูเป็นผมสั้นนะ พี่ช่วย create ให้หนูหน่อยแล้วกัน หน้าพี่ก็ create ให้หนูหน่อย คือไม่ได้มี reference อะไรเลยทุกคนวันเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดก็ยังไม่ต้องดูหรอกเดี๋ยวไปดูของจริงพร้อมกันดีกว่าว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะ แต่คิดเลยแหละว่ามันน่าจะต้องแตกต่างกับที่ผ่านมา เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะผมเรายาวแล้วชุดเราก็แบบเราจะเลือกเป็นสีเงินสีทองสีอะไรเงี้ย แต่วันนี้คือมันไม่ใช่สีเงินสีทองนะ มันเป็นสีอื่น ซึ่งพี่เขาบอกว่าพี่เขาให้ความเห็นว่ามันควรจะเป็นชุดที่แบบแตกต่างจากที่เคยใส่ แล้วก็ดูเป็นอะไรที่สดใสอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นทรงอะไรอะทุกคน เพราะผมมันสั้นมาก แล้วยังไม่พอคือแบบหน้ามงหน้าม้าอะไรอย่างอีกอะวันนี้ก็คือไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย เล็บเล็บแบบทุกอย่างคือเหี่ยกมาก สภาพคือพินาศมากด้วยด้วยความที่ทำงานหนักทุกวันเนาะ แล้วก็เหมือนช่วงที่เราไปประกวดนางงามเนี่ย เราจะแบบ เราจะมีการแบบเตรียมตัวเรื่องหุ่นเรื่องอาหารการกินเรื่องนู่นเรื่องนี่ใช่ป่ะ แต่ว่าสำหรับงานนี้คือแบบ โอเคค่ะ ไปก็ไปค่ะอะไรอย่างเงี้ย ชุดอะไรก็ว่ามา ผมก็เพิ่งมาหน้าผมก็เพิ่งมาบอกพี่เขาเออได้คิวนะอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกอย่างอยู่ในโหมดกระทันหันหมดเลยทุกคนนะคะ ก็ วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า final look จะออกมาเป็นยังไง ไม่ได้มานอนด้วยนะ แค่มาแต่งหน้า มาแต่งหน้าค่ะ ไม่ได้พัก ไม่ได้นอนที่นี่ แต่งหน้าเสร็จไปงานแล้วก็กลับบ้านไปนอนบ้าน จริงๆเขาก็มีห้องแต่งหน้าให้แหละ แต่ว่าเราแบบอยากสบายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างช่วงนี้ค่าห้องมันไม่แพงด้วย เราเลยรู้สึกว่า เอ้ย งั้นก็เปิดห้องกันเลยดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นมงเอ่อจะพูดว่าไงก็คือเป็นคนแบบใจบุญอะไรอย่างเงี้ยทำการกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้อันนึงนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นมงมิซิสเลยก็คือคอนเซ็ปต์นะคะ ก็จะเป็นมงแบบสีน้ำเงิน อันนี้สั่งทำเพิ่มเติมเป็นของที่ไทยทำให้นะคะ ก็คือพี่ก๊อตไดมอนด์เป็นคนทำให้ อันนี้เป็นชวารอสกี้ทั้งอันนะคะ มูลค่าก็คือ นะ
หลักเลยแม่หลักเลย
ก็เกือบหกหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ นะเดี๋ยวไว้แต่งหน้าเสร็จเราค่อยดูละกันเพราะสภาพตอนนี้คือเหมือนเหมือนเป็นคนทำมงกุฎมากกว่าที่เป็นคนใส่พี่ก๊อตทำให้ทั้งคู่แต่ว่าอันนี้ไม่เคยใส่อันนี้ทำไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะคะส่วนอันนี้ก็คือใส่บ่อยแล้วถามทุกคนว่าทุกคนอยากให้ใส่อันไหนแล้วก็เดี๋ยวจะไปถามพี่กิตด้วยว่าพี่กิตอยากให้ใส่อันไหน
นี่ก็เป็นทีมงานเซตเดิมจากชุดอลังการงานสร้างของ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ลอยกระทงนะคะ
แค่นางงามสวยเราก็ดีใจ
โอเค
วางโจทย์ไว้ว่าแบบเลอสกินต้องใส่อะไร
อ๋อ
แล้วก็ดูกับนางงามหลายๆคนว่า เอ๊ะ ของทีมเราเขาใส่อะไรใส่อะไรเพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งแย่งซีนกัน
อ๋อ แย่งกันเนาะ
ใช่ นี่คือแบบเดินมาก็คือรู้เลยว่าเป็นเลอสกิน ใช่ไหมทำการบ้านอย่าง
ค่ะ
ทำให้ดูแบบว่าช่วงตัวดูแบบดูดูดูบาง
มีเอว
เพียว
เซ็กซี่ แต่ก็ไม่โป๊เกินไป
ไม่โป๊เลยไม่โป๊เลย
สวยมากสวยมากโอ้ปังมากแม่
ใช่ นะ เห็นไหมแล้วแบบว่าใส่พอดีเดะอกเอิกแบบว่า อุ้ยพอดี เห็นไหมเป็นชุดของเธอ
ชอบ
เอ๊ ซินเดอเรลล่าเป็นซินเดอเรลล่าของชุด
ซินเดอเรลล่า
อุ้ยแต่ชุด
นี้
ฟาดไปเลยฟาดได้ฟาดเลย
ฟาดได้ฟาด
นางงามคือตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งไม่ใช่ว่านางงามใครก็ได้นะ นางงามระดับประเทศ ระดับโลก ระดับนานาชาติก็มา วันนี้นาตาลีก็มา ฟ้าใสมา สาวมินิปาการนางตั้งสมัย ปุ๋ยพรทิพย์อะ นางงามสาวประเภทสองก็มานะ น้องฟิล์มมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนพวกแกงทิฟฟานี่แล้วสึกอาพี่นุ๊กบอกว่าโกโก้อารยะก็มา ต้องบอกเลยว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวต้อง Beauty Legend ไม่มาถือว่า
รวมนางงามว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วต้องเป็นนางงามที่บอกว่าถูกการยอมรับจริงๆ ใช่ไหม จริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวฝากดูแลต่อเลยนะคะ
เจอกันอีกแล้ว ได้เลยจ้า มาก
ฝาก สวัสดีค่ะ ฝากดูแลด้วยนะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวจัดการให้อย่างดีเลย
แต่แป้งหนูก็คือหมดกระเป๋า
นางพญา
หัวมัน เพราะหัวมันมากเพราะจริงๆไม่ควรจะมันขนาด
อารมณ์แบบประมาณว่าคืนนี้กลับบ้านไปนะคะทรีทเมนต์ ฟาดที่หัวเลย
น้อยกว่ารอบที่แล้ว
เป็นไงบ้างคะเจ๊
ตื่นเต้นอยู่นะแล้วก็หนักมากทุกคนมันต้องเกรงทุกสัดส่วนเลยค่ะในการใส่ชุด
เสร็จแล้วขอบคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับต่างหูนะคะ
อ๋อพี่อาพี่อาสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากสำหรับกาแฟ มากพี่อาสวยมาก สวยมากฉ่ำมาก สวยสวยมากเลยพี่อาดูสาวขึ้นนะคะ
นางลดน้ำหนักลงไปกิโล
จริง ดูสาวขึ้นดูแบบว่าดูแบบสวยขึ้น
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะ
ได้ครับพี่อาขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสำหรับต่างหูด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับ
นำมาขอบคุณสำหรับตังหู
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่อาสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ไงบ้างคะ
ไม่ได้ยิ้มมาหลายปีแล้วอะ
เป็นไงบ้างคะเจ
ตื่นเต้นอยู่นะ เวลายิ้มก็จะแบบว่าปากสั่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนตอนที่เราไปประกวดเลยค่ะ
เป็นไงบ้าง
แอบกระซิบนิดนึงตุ้มหูอ่ะ ยืมน้องฉัตรมาทุกคน ส่วนลิปนะคะ ก็ทาเป็นลิปรุ่นใหม่ของน้องฉัตรนะคะ เดี๋ยวจะบอกสีให้สีนี้คือสวยมาก เป็นสีที่ทุกคนต้องมีนะบอกเลยนะ เดี๋ยวทุกคนเหนื่อยมาก พูดได้คำเดียวว่าเหนื่อยมากสุดๆแปลงร่างก่อนนะคะแม่แปลงร่างก่อน
เอ้า <laughs>
หิวมาก อืม ทุกคน ต้องขอลาไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ไว้ค่อยมาเม้าท์มอยกันก่อนวันนี้คือเจ๊เหนื่อยมากแล้วเจ๊ก็แบบ ต้อง plan อาบน้ำสระผมเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปประชุมแต่เช้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ วันหลังจะมาถ่ายคลิปแบบ activity แบบนี้ให้ดูกันอีกนะคะ